สวัสดีครับนี่คือ insight News เล่าข่าวการเมือง คำประกาศรวมไทยสร้างชาติสะเทือนพันธมิตรประยุทธ์ คำปราศัยบนเวทีใหญ่ของนายพีระพันธุ์ สาลีรัฐวิภาคณสวนป่าเบญจกิติในกลางมหานครกรุงเทพเมื่อตอนค่ำของวันศุกร์ที่ 7 เมษายน ทรงความหมายเป็นอย่างสูงเหมือนกับเป็นจุดตัดอย่างแหลมคมกับพรรครวมไทยสร้างชาติขณะเดียวกันก็จะกลายเป็นระเบิดในทางการเมือง ในเมื่อจุดเน้นอย่างสำคัญสุดยอดอยู่ที่ ประเทศไทยมีไว้เพื่อคนรักชาติมีสถาบันกษัตริย์เป็นหลักชัยถ้าไม่ชอบคุณไม่มีสิทธิ์เปลี่ยนเชิญไปอยู่ที่อื่นได้เลยประเทศไทยต้องเป็นแบบนี้ตลอดไป ยิ่งกว่านั้นยังประกาศหนักแน่นจริงจังถ้าพรรครวมไทยสร้างชาติเป็นรัฐบาล เราจะจัดการกับพวกชังชาติจัดการกับพวกล้มสถาบันโดยเด็ดขาด ความหมายไม่ได้อยู่ที่ว่านายพีระพันธุ์ สาลีรัฐวิภาคปราศัยในฐานะหัวหน้าพรรคเหมือนกับกำหนดแนวทางให้กับบรรดาผู้สมัครสส ในพื้นที่กรุงเทพมหานคร แต่จากสถานะและคำประกาศเท่ากับเป็นแนวทางของพรรครวมไทยสร้างชาติในการต่อสู้ทางการเมืองต่อสู้เพื่อเอาชนะต่อสู้เพื่อจะได้เป็นรัฐบาล คำประกาศในลักษณะนี้ไม่ได้เป็นของใหม่ ตรงกันข้าม ก่อนหน้านี้นายพงษ์พัฒน์ วชิระบรรจงได้เคยประกาศมาแล้วในห้วงแห่งการรับรางวัลสำคัญในวงการบันเทิงไทยเพียงแต่ณวันนี้นายพีระพันธุ์ สาลีรัฐวิภาคได้นำมาตอกย้ำยืนยันอีกครั้งในฐานะพรรคการเมือง คล้ายกับเป็นการส่งสัญญาณเตือนไปยังกลุ่มที่ถูกเรียกขานว่าเป็นพวกชังชาติคล้ายกับแสดงเป้าหมายว่าเป็นพรรคการเมืองส่วนหนึ่งในกลุ่มพรรคฝ่ายค้าน ตอกย้ำให้เห็นแนวทางการต่อสู้ซึ่งเป็นต้นตอแห่งปัญหาและความขัดแย้งตั้งแต่ก่อรัฐประหารเมื่อเดือนกันยายน 2549 และดำรงอยู่อย่างเด่นชัดหลังรัฐประหารเดือนพฤษภาคม 2557 เป็นภารกิจที่พรรครวมไทยสร้างชาติรับมาเป็นนโยบาย เป็นแนวทางและเป็นหมัดเด็ดในการเอาชนะทางการเมืองเป้าหมายเฉพาะหน้าอาจเป็นการเอาชนะพรรคเพื่อไทยเอาชนะพรรคก้าวไกลและเป็นแนวทางที่ซึมซ่านอยู่อย่างต่อเนื่องของรัฐบาลหลังรัฐประหารหลังการเลือกตั้ง 2562 แนวทางนี้จึงไม่ได้มีผลกระทบต่อฝ่ายค้านเท่านั้น แต่หากจะเป็นการต่อสู้เพื่อแย่งชิงการนำระหว่างพันธมิตรที่เคยร่วมอยู่ในรัฐบาลกับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา เท่ากับเป็นการเข้าไปแย่งส่วนแบ่งภายในตะกร้าเดียวกัน ขอขอบคุณข้อมูลจากมติชนออนไลน์ อย่าลืมกดติดตามหรือฝากคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปได้นะครับ ขอบคุณครับ